มาเลย เปิดกล้องเลยไหมหรือว่าไม่ต้องเปิด
เปิดเปิด
ฮัลโหล เออเปิดมันก็ลำบากอยู่นะ เอาจริง ไม่ต้องไปดูไม่ต้องดูไม่ต้องดูเข้าใจไหมไม่ต้องดู
อย่า เบา นั้นจากกันไปแต่ยังไงก็รักเอง จริงเหลือเกิน
ทำไมต้องเอาไว้ตรงกลาง จัก เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย
มาแล้วเข้ามาเข้าแล้วเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
จักอะไรไม่รู้ วันนี้จะพาไปหนึ่งหนึ่งกับน้องนะครับนี่ครับ
โอเคมาเลย จะเอาชนะได้เปล่า
อย่ามา
บาย
ไม่ถึงหนูน่ะจะยาพี่ได้เปล่า เอาไว้นี่แหละ
เออได้ได้ได้ มาเลยรหัสอะไร สร้างห้องหนึ่งหนึ่งก่อนเลย
มึงสร้างเลยเลยสร้างสร้างกูไม่สร้าง
อ่ะสร้างเลย
กูสร้างเนี่ยแม่งไปซูมบิ๊กไอ้ฮะ ชื่อห้องชื่ออะไร
หนึ่งห้า
แบบหนึ่ง หนึ่งห้าไงตัว เอาโทรศัพท์มึงมานี่เลยบักหา
เย่เย่เย่เย
เดี๋ยวบางคู่กู
่
ครบไหมวะหนึ่งห้าเก้าเก้าเก้า แปดสี่อ่ะ ครบละถูก
โอเคขอนะโทรศัพท์
อ่ะมาละ
ไว้เลยกดเลย
ไปเลยไปเลยมึงอ่ะกดเลย
กดเลย กดเลยใช่ไหมอ่ะกดแล้ว
จากกันไปแต่ยังไงใจก็รัก
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเล่นตัวนั้นเลยเหรอ
ยอนอีกแล้วครับยอนยังไงต้องยอนครับ ยอนโหดครับยอนโหด
เอ้ยยำโหดจริงเหรอยำโหดจริงเหรอ
เธอนั้นไปจังไงใจเราก็รัก เฮ้ยอย่าเอาตัวแทงดิเฮ้ย
อะไรไม่ได้เอาแทง
อย่าเอาแทงดิเฮ้ย
ยังไม่ได้เอาแทงเลยนี่ carry
เพียวแทงนะน้อง
เออมาดิแทงสู้ carry ไม่ได้
จริงดิ
เออ
เอา
แต่มันอืดนะแต่มันอืด
จริง
แทงสู้ carry ไม่ได้ carry ตีแรงกว่าแทง
และถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ
เออนั่นสนุก
<laughs> ตายกันหมดเกลียงอ่ะมันเมื่อกี้นี่อีก
พี่ไว้ชอบตีป้อมอ่ะ
เออกูชอบตีป้อมจริงๆไง
บอกว่าอย่า เกิดแล้วเกิดแล้วครับเกิดแล้วเกิดแล้ว
พี่ก็เกิดแล้ว
อะไรอะครับมีอะไรมีเรื่องเปล่ามีเรื่องเปล่า
เขาต้องตีพี่ต้องตีป้อมหนูก็ต้องตีป้อมรู้ไหมทำไม เราเราเราดูให้ผู้ติดตามดูเราอยู่เราก็ต้องตีป้อมไป
ก็ติดตามดูอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเฮ้ย
เอากูโกงเอาเอากูไม่โกงเนี่ยเอากูกูไม่ดูแผนที่เอากูไม่ดูแผนที่เอา ห้ามดูแผนที่ครับมีกฎแล้วครับ
ไม่เลยไม่ดู
เล่นกับพี่ไอ้เหี้ยมึงอย่าออกไปดู เอาเอาเล่นอัตโนมัติอะไรเหี้ยใครบอกให้มึงยิง
ก็ แต่เครื่องปแหลกนะตอนนี้แหลกไง
ก็อย่าอยู่ไกลกันดิก็เล่นเกมเดียวกันอยู่ไกลกันมันก็แลกเหมือนพ่ออะไรมึงไงเห็นไหม
พี่ก็แหลก
เออหายแล้วหายแล้วตอนเนี้ย
พี่ก็หาย เอ้ยเอาว่ะ
เอาเอาเอา
การแหลกเป็นเรื่องพิสูจน์ส่วนใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำอย่าเพิ่งตีกูดิ
คือเราจะเคลียร์ทิปแต่มันไม่โดน
กูก็จะเคลียร์คลิปเหมือนกันเนี่ยอย่าเพิ่งตีกู โอ้ยก็บอกกินนี่นะไปหาพี่หนูเอ
ทิปไปให้อะส่งทิป้
ย
ก็มันไม่โดนดี
กำลังฟาร์มเงินเลย
ก็ไม่ต้องมาเดี๋ยวส่งทิปไปให้
ได้ได้เดี๋ยวไม่มาแล้วไปไม่ไปแล้ว
ส่งทิปมาเราส่งทิปไปให้เราส่งทิปไปให้ละทิปตีป้อมตาย เออที่จริงไม่ต้องรอก็ได้นะแค่รอเงินเพิ่มเอาวีเงินมันก็เพิ่ม
กูไอ้ปอมหา
รออยู่แค่ป้อมก็พอเดี๋ยวค่ะเคลียร์เงิน อ้าวรออยู่แค่ป้อมตรงนั้นก็พอ เดี๋ยวปะ เอาไปเลย
อาทิตย์ถึงเหลือเกิน
ทำไมไม่รออยู่ที่ป้อมมาเฮ้ย
ไปอาบในห้องน้ำนั่นไป
บักห้านี่
มันจะไปอาบน้ำมันรออยู่รถมันรอแม่มันอยู่รถนี่
ก็บอกว่าอย่ามา
จะฆ่า ออกไปก็บอกให้ไปยืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ในป้อมไปยืนอยู่เสาป้อมอ่ะเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าเสาป้อมไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่งขอขอ
อะไรอะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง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 
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงไง
เออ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 ไปแล้วไปแล้วขึ้นข้างบนกูขึ้นข้างบนกูขึ้นข้างบนมึงเอาเฟซข้างล่างกูจะเอาไปข้างบน กูจะเอาข้างบน
ไอ้โง่มันโดนอ่ะ
แล้วกูจะเอาข้างบนมึงมาทำไม
กูจริงๆมันโดน
ก็กูจะเอาข้างบนหนุ่ยนัว
จริงๆมันโดน
เฮ้ย ไปเอาคลิปตัวคลิปตัว
เอาอยู่รออยู่ที่ป้อมก็ได้ป้อมเสาป้อมอ่ะเสาป้อมอ่ะเข้าใจเปล่า
ถ้ากูติด
เราอยู่ที่เสาป้อมก็พอ
โคตรแหลก
เอออ่ะเอาไปเลยให้เคลียร์ทิปให้ละ
ก็รู้ว่าพี่อันติอยู่เนี่ยยันด้วยแหละเห็นไหมเนี่ย ถ้าปล่อยลงไปเก้าขาเหน็บเหน็บไปด้วย มันอาจจะเจ็บนิดนึง แต่ก็ไม่เจ็บถึงตายหรอก กูมาแล้ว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 
เล่นแบบกระโดดมาถึง
ตายจะตายอยู่ละ
ด่านที่สอง
เอา
เอาเอาทิปไปดิ เอาเลย พี่วายไปที่
เดี๋ยวมึง
พี่วายไปป้อมเปาไปป้อมเปา
เออเดี๋ยวพี่ไป อย่าเพิ่งไข่ตัวนั้นนะพี่จะให้มันติดชิป เอามึงก็อย่าไปมึงก็ไปดิ
เออไปละ
กูจะ
โหอันตีรอบเดียวตายหมดอ่ะ
จริงดิ
เออ
แม่งโคตรเทพอันติ
เฮ้ยใครยิงมาเนี่ย
ขอโทษ
จะยิงมา
ไม่ได้ยิงก็มันยิงไปเอง นี่คือการฟาร์มเงินของพวกกูกัน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเข้าใจเปล่าห้ามตีป้อมด้วย
เอาเอาเอา
อ่า
อย่าวิ่งมาดิเดี๋ยวแม่งโดนช็อตแกงนะเว้ย
เออ
นั่นน่ะ
สวัสดีครับผมเจ๊เป็นโฮอยากโดนอยากโดนฉันแกงอยากโดนแทงเฮ้ยอยากครั้งในงานบวช
<laughs> โดนเต็มเต็ม เอาวะ
อยากโดนมากใช่ไหม
จากโดนช็อตแกงเหรอ
เอออยากโดน อยากโดนจริงตอนเนี้ยอยากโดน
อยากโดนช็อตแกง
เออ
หรืออยากโดนตีแบบเข็ดเข็ด
มาส่งที่มาส่งที่มา
เออไป เอาคลิปกูไปเอาคลิปกูไป
อ่ะส่งที่ไปให้อ่ะ
ห่วยเยอะต้องไปต้องส่งคลิปให้กันละ คลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว เอาเลยเอาเลยคลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว
นน ให้หมดให้หมดก่อนแล้วค่อยเรียกขึ้นมา
เอาไปเอาไปเอาคลิปไป
นี่แน่ โอ้ยคาร์บอตีแรงอยู่นะ
ตีกูทำไมไงฮะ
มันโดนนะมันโดนอย่าแกล้งนนเอาส่งทิปไปให้แล้วครับ
ชงมาแล้วเหรอ
เออ
นี่คือการส่งคลิปของมึง เงียบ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 
เออเว้ยโอ้ยโดน
อยากโดนช็อตเกงว่ะเติร์ดเติร์ดเติร์ดแล้วก็เติร์ดเติร์ดเติร์ดแล้วก็เติร์ดเติร์ดเติร์ดกูอยากโดนช็อตเกงว่ะ
เก็บเลือดดิทำไมไม่เก็บอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมึงก็หนีปกไปก่อน ไปละส่งคลิปไปให้ละคลิปอาจจะหมดนิดหนึ่งนะเว้ยมันตีกันตายหมดละ
เอาส่งทีไปให้เหมือนเดิม
ส่งไม้แล้วเหรอ
ทางนี้เขาส่งไป
กูวิ่งบุกเข้าป้อมแมงดอกไอ้อะ
เร็ว
เอา
เนี่ยแม่งมันเป็นยังไงอะ มึงก็หนีไปก่อนดิ
ก็แบบนั้นกับคนไหนอยู่นี่
อ๋อไอตัวนี้มันตีไกลมากเลยเหรอ
เออมันเป็นพลธนูก็บอกอยู่นี่น่ะ มันไปแล้วนะ
มันเหมือนมันนอนนานต้องบอกหมอเขา
ไป ออกไปออกไป
คลิปแม่งจะหายไปหมดละ
เหมือนเหมือนเองนอน
เดี๋ยวมาไปเอาเลือดแป๊บ
สักสองเดือน ที่เหมือนที่หนูไผ่เบไปที่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยพี่เน้นแต่ดาบดีกว่าน้อง
ไปกลับบ้านพี่วายก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม
มึงไปกลับไป เดี๋ยวมันโดนช็อตเกงจักปุ๊ด้วยเหี้ย
เอ้ยอย่า
จักโดนช็อตตูดตูด เจ็บไหมน่ะ
ไปออกไปมันจะฟาร์มเดี๋ยวมันโดนจะฟาร์ม
<laughs>
จะฟาร์มบอกว่าจะฟาร์มอย่ามาเก่งนอน
โอ้แกงนั่นไม่เป็นไร
What the fuck
<laughs> โดนโดนโดน
เฮ้ยโดนอีกแล้วอ่ะอย่าแกล้งน้อง
กูจะเอาเลือดไอ้ฮะ เดี๋ยวกูตีให้เข็ดเลย
โอ้อันตีรอบเดียวหายหมดเลย
ไม่นอน
ฟัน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 แฟนอย่าตีใกล้กันดิอย่าตีใกล้กันดิเว้ย
ในห้องน้ำไป ไม่ต้องกลับดอกไป
ก็บอกว่าอย่าอยู่ใกล้กันดิ
กลับบ้านก่อนดิ วิชาลิงนั้นตกค่อยๆแอบไปก่อน ไม่เห็นเลยเหรอไม่เห็นเปล่าเหรอ
อันนั้นมันเป็นอารัตอะไรนะจ๊ะ
ไม่เห็นเปล่าเหรอ
ขาเหมือนบวมนะขาข้างเนี่ย
หึ เปาเห็นพี่ไหมล่ะ
บวม เลือดไม่เดินเด็ก
เปาเห็นพี่ไหมล่ะ ถามแค่นี้จะเปาเห็นพี่ไหม
ลองสังเกตดูข้างนั้นจะขึ้นเส้นเลือดเหมือนตีนธรรมดา
ไม่เห็นเลย อ่ะอ่ะพิมพ์ไปละ
แต่ข้างเนี่ยมันจะบวม
ไก่
ตีนหนูเวลาก่อนจะคลอดหนูก็บวมไปเลย
ไม่เห็นครับไม่ขึ้นครับ
อะไรครับไม่ขึ้นหรอ
บวมไม่เห็นเส้นเลย
ไม่ขึ้นครับ
ดูตรงไอ้ตรงเหรียญด้านล่างครับ ดูตรงเหรียญด้านล่างครับ
เห็นแล้วครับ ไม่ขึ้นครับ
หายก็ออกอ่ะหรือเลือดมันไม่เดิน
มันไม่ยอมขึ้นนะครับ มันไม่อยากขึ้นได้อะครับ
ตลอดนะนี่เนี่ย
อะไรอะไรป้อมแตกอ่ะ เออ
บอมแตกใครทำไรอยากพลิกคลิป
เฮ้ย เฮ้ยอันตีเหรออันตีเหรอ
เขาโดนได้ไงวะ
อันตีเหรอ เอาอันตีคืนบ้างปะ
ฟิวเก่งหลบเด่นนะจ๊ะบอกไปให้
นี่นะเก่งจริงเหรอเก่งจริงเหรอ
หน่อยน้อง เก่งจริงก็อยากโดนตีแบบเข็ดเข็ดอะครับ โอ้ยก็มึงทำมานานอ่ะเฮ้ยกูตายมาสามรอบแล้ว
ไม่อยากคิดแล้วจะตายเยอะขนาดนี้
ตายสามแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ยเงี้ยเงี้ยอยากโดนเงี้ยแบบเงี้ยเงี้ยอยากเงี้ยแบบเงี้ยเงี้ย พาเด็กน้อยเงี้ยแม่งดิกู
เดี๋ยวส่งทิปไปให้รออยู่ตรงป้อมนั่นแหละ
แต่ก่อนกูโคตรแม่งอยากได้ความเร็วเลยเฮียแต่ก่อนนี่แม่งเอาความเร็วทุกที
เออ ตอนเมื่อก่อนปอก็เน้นแต่ความเร็วเลย
เออแต่เพิ่งรู้ มันมาแล้วมันมาแล้วคลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว
บอยมันตีป้อมบ้างดิ พี่วายตีป้อมไปแล้วอ่ะที่
ที่ไม่ได้ตีคลิปมันไปตีเองมันเดี๋ยวมึงก็โดนตีเลยเนี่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 ยตีตี
เออที่พี่วาย เดี๋ยวโดนป้อมแตกเอาอยากโดนอีกเหรออยากโดนอีกเหรออยากโดนอีกเหรอ
อยากเดินตีแบบเข็ด ดีไกคลิปเด้ดีไกว่าเด้
ก็บอกฉันแตก
ดีไกเด้ โป่ง
ไม่โดนเฉียวจ้า
มามาห้าดาวมามาห้าดาว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาคลิปกันก่อนเอาคลิปกันก่อน โอ้ยก็บอกเอาคลิปกันก่อนหน่อยบักขากินหัวนี่แม่
บอกพอดีว่าทิปไป
เอ้าเฮ้ยของพี่เต็มแล้วอันติทุกอย่าง
ฮะ
มึงเจ็บแน่อันติเนี่ย
อะไรครับผมก็เต็มแล้วครับ
อะไรวะ
อะไรครับคนได้ละเกลือ เกลือ แล้วเงินผมก็เยอะจริง
อื ม
เยอะประหลาดบอเลยบอกให้ ถ้าขายอีกมันก็เยอะเกิน
กูจะ
โอ้โห
นี่กูจะเอาเหมือนมัน
เฮ้ยแอบทิปอะไรกันอ่ะแอบทิปอะไรกันอ่ะ
ไปหาป้าป้าเนี่ยสามวันนี้สี่วันที
ไม่ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปรับจ้างเขาก็ไปมามืดแม่ก็ อยากไปก็ไปนะก็ส่งก็ส่ง
อันตีอันตีอันตีเก็บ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 
ไปได้แต่ละบ้านสี่โมงแค่
ตอนนี้ตีแรงมาก โอ้โหเก็บหมดเลย แรง
บ้านก็ทำไม่ได้ มีวันสองวันก็หยุดไปห้าหกวันเป็น
เอาเอาทำอะไรกันอะคลิป
เฮ้ยพวกแม่ เฮ้ยวัยรุ่นมาทำอะไรที่เนี่ย
<laughs> คลิปเป็นวัยรุ่นแล้วไงอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นมาทำอะไรที่เนี่ย
เหมือนหูนะก็ไม่
โอ้นัดเดียว
อืม
ก็รู้ละเวลาคาวบอยจะสู้ใช่ไหมมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่อะนั่นแหละเอฟเฟกต์นั่นแหละคือสีแดงแรงจัด
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาแป๊บนึงอย่าเข้ามา
ขอ
พี่ฟาร์มคลิปพี่ฟาร์มคลิปพี่ฟาร์มคลิป
เออได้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 แต่ขออย่างเดียวให้ทิปไปอยู่บ้านเปาเลยนะ
ดีกว่าเก่าหลาย
กลับไปฟาร์มเลือดอีกแล้ว เฮ้ย skill ฟาร์มเลือดเออมาละ แต่ใช้ไปแล้วแล้วก็เออแต่แบบนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะเวลาเพิ่มเลือดโคตรเยอะเลย เป็นพันๆเลยแหละ
โอบี้ก็เป็นพัน
มันอะไรเยอะมันจะเดินได้เลยเนาะ
กระสุนกระจายไปโดนนัดหนึ่งอ่ะอยู่ป้อมเปาไป ไม่ต้องตามมาเลยอยู่ป้อม
มึงอะไปก่อนเลยไปมันมันลากไปถึงนะเว้ยยอนอะ
เออจะได้
ยอนไปไปถึงนะเว้ยทุกที่เลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งลงมาเรื่อยๆเลยว่ะ แม่งแม่งจะลงแม่งจะลงว่ะไอ้เหี้ยกูอยากรู้
แต่ทำไมไม่ให้ใครไปรู้ล่ะ
กูรอให้คลิปอ้อมตัวกูก่อนดีกว่า
เอฟ เค รอก็ได้ เอ เอฟ เค พูดไม่ชัดเหมือนเดิมเลย เอ เอฟ เค
มาสักทีสิว่าแม่งไม่มากูตีป้อมแม่งเลย
เออใจเย็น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 เดี๋ยวตีคืนนะป้อมอ่ะฮะ
ตีป้อมรอพังๆแม่งเลยกู
คิดว่าแต่ทำบัตร
ใจเย็นอย่าตี เดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บโอ้ยอย่าเดี๋ยวมัน นี่นะเดี๋ยวมันจบเกม
กูบอกเลย
ใครจะไม่อยากจะได้เลย
นี่คือวิธีการเล่นแบบปกติของพวกเรา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มา
ก็คือใครฟาร์มใครต้องฟาร์มต้องฟาร์มคลิปไปเยอะที่สุด
พอที่เกิดเร็วขึ้นนะเวลาพอใช้ skill รัวๆ วิชาน่าจะนอนหลับอยู่ เออโคตรนาน
ก็ดี
โอ้นานจริง
อืม
เล่นดาวกระจายเลยแต่ตอนเนี้ยเล่นดาวกระจายอยู่
ดูว่า
ทำไมไม่ยิงธนูเล่นล่ะ
เขาก็ยังได้
กูไม่มีอะไรทำเลยมันก็ยิงป้อมมึงเล่นซะเลย
เอ้ยอยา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 ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
นี่คือการยิงป้อม ปีบบิบยิว เดี๋ยวสามร้อยแล้วเลือดป้อมมึงกูยิงนัดเดียวมันแตกหมดอะ
หนูเปลี่ยนตัวละครได้เพราะหนูโคตรสมัคร
ขอโทษครับขอโทษครับ
เป้งเกือบแตกดีนะไปโดน ใครบอกให้ตี อะไร ตีเหรอ ตีเหรอ
เออใช่
ตีทำไม
ที่มันไม่เกิด ที่มันไม่